รถบรรทุกตะขาบยกดัม ของ KUBOTA นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวนะครับคันนี้นะมาดูมิติของตัวรถนะครับ เดิมๆสวยๆเก่าๆจากญี่ปุ่นนะครับ กระบะกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ เจ็ดสิบแปดคูณหนึ่งร้อยสามสิบคูณสามสิบเซน นะ ตามนี้นะครับเดิมๆสวยๆไม่ผุเลยไม่มีผุเลยเฟรมก็ตียางสวย สวยใหม่เลยนะ นะครับ นี่เบอร์ยางอยู่นี่ครับ สองร้อยคูณเจ็ดสิบสองคูณสามสิบเก้าข้อ อ่า เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ KUBOTA ดีเซล สูบเดียว ระบบไดสตาร์ทสตาร์ทกุญแจ มีดึงกระตุกได้นะครับต้องแรงถึงต้องมีรอบ นะ นี่นะ ปั๊ม ปั๊มปั่นไฮดรอลิกยกดัม เอาลองสตาร์ทเครื่องโชว์นะ อ่านะ ยัง อาดับเครื่อง เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับลองดูอีกที โอเค เวลาสตาร์ทเนี่ยเรากดวาล์วนะยกเกียร์ กดเกียร์ว่าง เกียร์ เดินหน้าถอยหลังสามเกียร์นะครับ อ่าโอเคลองเลย เกียร์สามเลย นี่นะ ระบบใช้งานได้ดี ถอยหลัง ถอยหลังมา ครับท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะครับสาขาปากท่อราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ วิ่งเร็วมากเลย นอกจากนี้ยังมีสินค้าอีกหลากหลายนะครับ สนใจโทรเข้าไปสอบถามกันได้ครับ ที่ Tractor Backhoe วิ่งในไร่ในสวนอุตสาหกรรมก่อสร้าง ได้หมดนะครับ ระบบใช้งานได้ดีมากๆเลยเครื่องดี ถอย ถอยมาถอยมา ถอยมา ถอยมา โอเคนะครับ